สวัสดีครับ พบกับผม Toze Channel นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าวัดสุทัศนเทพวรารามนะครับผมหรือวัดสุทัศน์เทพวรารามนะครับ โรงเรียนเบญจมราชาลัยนะครับ แล้วก็เสาชิงช้านะครับผม สูงมากๆ แล้วฟ้าใสมากๆทำให้ภาพออกมาค่อนข้างจะคมมากๆนะครับ โอเค เดินเที่ยวกันนะครับ วัดสุทัศน์เทพวรารามโอเคไม่ใช่วัดสุทัศนะนะ วัดสุทัศน์เทพวราราม แดดกำลังแบบ แรงมากๆเลยทีเดียว นะครับผม ตอนข้ามก็ต้องค่อยๆข้ามเช่นเดียวกัน นะครับเราเดินมาด้วยกันเราเริ่มสตาร์ทที่เสาชิงช้ากับวัดสุทัศน์นะ โอเคข้ามแล้วนะครับผม sorry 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 เกือบเบรกไม่อยู่ <laughs> เขาว่าเบรกไม่อยู่เขาจะเดินชนผมแล้ว <laughs> หวุดหวิดมากเลย อุตส่าห์ยั้งไปแล้วบอกอย่าเพิ่งขอข้ามก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย นี่ พอตรงนี้ก็สวยมากๆเช่นเดียวกัน เนี่ยมุมนี้ก็ได้นะเนี่ย แล้วตอนนี้เป็นศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร ใช่ นะสุวรรณประดิษฐ์ และนี่ครับเป็นเทวสถาน นะครับ ก็ไม่ทันแล้วครับปิดแล้ว นะครับผม ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันครับ นี่ครับ ใช่ สาธุ <coughs> เทวสถานหรือว่าโบสถ์พราหมณ์นะครับผม ใช่ sorry เรียกกันโดยสามัญว่าโบสถ์พราหมณ์ รัชกาลที่1ครับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2327 เพื่อใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีของศาสนาพราหมณ์ครับเช่นพิธีโลชิงช้าพิธีเดียประวายพิธีตีประวายและพิธีโกนจุก เทวสถานครับประกอบด้วยอาคารก่ออิฐถือปูนขนาด ทรงไทยนะครับ3หลังไม่ใช่ขนาดนะครับก่ออิฐถือปูนทรงไทย3หลังแบ่งเป็นเทวสถานพระอิศวรนะครับอยู่ทางด้านซ้ายภายในมีเทวรูปพระอิศวรนะครับประทับยืนตั้งเป็นประธานอยู่กลางแท่นส่วนแท่นที่ลดต่ำลงมาประดิษฐานเทวรูปประทับนั่งของพระอุมาเทวีพระพรหมและพระอิศวรครับ และมีรูปปั้นโคนนทิกระหนาบสองข้างของแท่น อาคารหลังกลางคือเทวสถานพระมหาวิคเนศวรหรือพระคเนศนะครับ ส่วนอาคารด้านขวาคือเทวสถานพระนารายณ์ ก็คือเหมือนทางนครศรีธรรมราชเหมือนกันก็มีหอพระอิศวรหอพระนารายณ์ถูกไหม นั่นแหละแล้วก็ด้านหน้าเทวสถานทั้ง3มีซุ้มเป็นที่ประดิษฐานเทวรูปพระพรหม เทวสถานเป็นสถานที่แสดงให้เห็นถึงสถานที่ศาสนาพราหมณ์ในประเทศไทยซึ่งพิธีหลายอย่างได้เข้ามาเป็นส่วนสำคัญในชีวิตของคนไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครับก็เห็นตรงนี้แล้วคิดถึงนครศรีธรรมราช แต่ว่าเสาชิงช้าเขาจะเล็กกว่า นะครับเนี่ยครับมองยังไงก็สวยถ้าเป็นเสาชิงช้า นะครับผมแต่เสียดายครับมาไม่ทันแล้ว นะครับผม หรือทางของคนนครนะเขาจะมีชื่อของเขา นะ เกี่ยวกับพิธีกรรมทางศาสนาพราหมณ์นะครับก็คือแห่นางดาน ใช่ก็คือแห่นางดานนั่นเองนะครับโต๊ะชิงช้าอะไรเงี้ยใช่ นะครับแล้วสาย12ก็ผ่านด้วย นะครับซึ่งตรงบริเวณนี้ครับเขาจะมี ร้าน ขาย เครื่องสังฆทานค่อนข้างเยอะ นะครับ ใช่แล้วทางด้านนี้ครับก็จะมี ร้านบ้านขนมปังขิงจำได้ใช่ไหมรู้จักได้ไหม นี่ครับ เนี่ยครับด้านนี้ครับเนี่ยที่มีไฟส่องเนี่ยเนี่ยร้านบ้านขนมปังขิง นะครับโอเค ก็เราก็ไปเรื่อยๆของเรา นะ ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร โอ้ช่องแคบไม่มีผลอะไร โอ้ยบ้านคอนอยู่ข้างใน เชง ซิมอ๋อเชงซิมอี ใช่ ทางม้าลายกระต่าย โอเคตอนนี้มาถึงถนนมหันนบแล้วนะครับผม ถนนมหันนบนะครับ นี่ครับด้านนี้ครับสวยมาก เป็นด้านข้างของศาลาว่าการกรุงเทพนะครับ เนี่ยครับโอ้โหเป็นไงครับ สวยมากๆ แล้วก็ โอเค ร้านอะไรครับสวิตตี้ บ้านพระนครแล้วก็ร้านชวนชิม ใช่ร้านมิตรโกหยวน บาทุกาพาน นี่ครับ นวดครับมีหลายภาษา มีทั้งภาษาไทยภาษาจีนภาษาเกาหลีแล้วก็ภาษาญี่ปุ่น <coughs> เขาเรียกว่าพร้อม รับ ทุกชาติ เขาเรียกว่าใครมาอ่านออกแน่ๆ <laughs> เอางี้ดีกว่า นี่ครับศาลาว่าการกรุงเทพ ใช่ไหมยังอยู่ในเขต พื้นที่ใกล้เคียงของศาลาว่าการกรุงเทพอยู่ นะครับแล้วก็อันนี้ครับ มนนมสด มนนมสดมีสาขาที่นี่ใช่ไหม ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปโอเคโอเค <laughs> สาขาที่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะเสาชิงช้า ศาลาว่าการกรุงเทพ แล้วก็ อันนี้ครับ ใกล้ๆสนามศุภ แล้วก็เชียงใหม่ มี สาม มีสาม ใช่ อันนี้อะไรครับปู่มิตรโอ้โหคืออะไรครับเนี่ย ปู่มิตร ใช่ มีงาน โบชัวได้ไหม ไปโบชัวอย่างเดียวแล้วไปเข้าได้ไหม
ต้องใส่ชื่ออ่ะ
อ๋องั้นไม่เอาครับ
หาไม่เอาเลย
ใช่ อันนี้ครับ ด้านข้างสวยๆ ด้านข้างสวยๆ ใช่ นกแก้ว ใช่ อาจจะสแวปไปสแวปมาบ่อยๆยังไงก็ขอโทษคุณผู้ชมด้วย ครับเราไม่ได้มีเจตนาทำให้คุณผู้ชมปวดหัว แต่เราจะพยายามแบบพาไปดูในบริเวณแบบรอบข้างใกล้เคียงให้ได้มากที่สุด ใช่อันนี้คือสไตล์ผม แล้วตรงนี้มีคาเฟ่อเมซอน ด้วยนะครับ
น้องยาย่า
และนี่ครับตรงกับคลองหลอดวัดลาดนาดา
ถูกต้องของหลอก
ครับเฮีย
ตรงไปนี่ทางซ้ายวัดชนะดาทางขวาวัดเทพธิดารามสองวัดโบราณสมัยอโยธยา
ได้คือพูดง่ายๆว่าเหมือนกับขนาบข้างเคียงคลองนี้เลยใช่ไหมครับเฮีย
ใช่เป็นวัดที่เป็นวัดพี่น้องกัน เป็นวัด วัดทางด้านซ้ายเป็นวัดชนะดาทางด้านขวาเป็นวัดไอ้นั่นเทพธิดารามสมัยโบราณคนเห็นลูกหลานไม่ดีตรงที่ป้อมพระมหาการสมัยโบราณนะเขาเห็นเขาไม่ถูกใจเขาก็มอบที่ให้วัดชนัดดา
ครับครับ ครับ
วัดชนัดดาเขาเห็นว่าดูแลไม่ทั่วถึงก็มอบให้กทมและอัศวินก็มาไล่คน รุ่นหลังที่มาอาศัยที่วัด
อ่า ครับ
เป็นสร้างเป็นป้อมพระมหาการ
อ่าครับผม
ด้านขวาเป็นที่สังเกตแนวคลองนี่นะ
อ่า
เป็นที่ของวัดเทพธิดาราม
ครับผม
ขอบคุณสำหรับความรู้นะคะ ใช่ครับ
โอเค ได้
เนี่ยไปแล้วแม่นี่ ก็เป็นมิตรชัยบัญชานี่
<chuckles>
จริงๆสมัยโบราณพระเอกคนนี้เขาเป็นมิตรกับทุกคน
ใช่ ครับ
เขาเลยตั้งชื่อเป็นมิตรชัยบัญชา
ครับ
ผมเกิดมาตอนนั้นมีลิเกโบราณนะแม่พ่อ
อ่าอ่า
ลิเกโบราณจะไม่มีการเล่นคำหยาบนะ ไม่มีเป็นกลอนสดนะแล้วก็เล่นไปนะรำไปนะแต่งตัวสวยนะ
ใช่ อ่า
ไม่มีการเล่นคำหยาบไม่มีการร้องเพลงนะ
อ่า
มีแต่ว่าเล่นไปตามบท แล้ว
ครับ
คนสมัยใหม่ไอ้คนที่มาบุกเบิกนั่นน่ะเริ่มมาตั้งแต่ บรรทุลั่นไอ้ ลิเกหอมหวน
อ่า
วงเอาสร้างแล้วเขาก็ไม่ตอนแรกเขายังไม่มีคำหยาบ ตอนนี้ภาวะบ้านเมืองเปลี่ยนแปลงไปลิเก เขามันคล้ายๆมันไม่ค่อยเจริญไม่ค่อยมีคนมาจ้าง ก็เลยยุบไป
ครับ ครับ
นะ
ได้
นี่ไปดูในป้ายตรงหน้าวัดเขาจะมีเขียนว่ายังเขาจะมีเขียนว่าชัดเจนว่า วัดด้านฝานี่
อ่า
มีสุนทรภู่อยู่ พี่รู้จักก็รู้ผมตอนนี้ผมยังไม่เกิด จนตลกเข้ามาเล่นนะสุนทรภู่สมัยพระกุฏิของสุนทรภู่วัดเทพธิดาราม
อืม
ตรงวัดนัดดามีปราสาทโลหะ นะ
ครับครับ
แล้วมีมนุษย์ใจบาป นะตอนสมัยไอ้นั่นนะไอ้สมัยเก่าอ่ะ
<coughs> อืมๆ
จะเข้าไปตัดเศียรพระ แล้วทางวัดฝ่ามือวัดพี่น้องกันวัฒนธรรมของเมืองจีน
อือๆ
เขามีตุ๊กตาจีนเต็มเลย
อืม
ทางด้านฝามือพี่ไปดูพี่จะเห็นแล้วพี่เห็นสุนทรภู่นะอยู่ในกุฏิวัดหมายถึงว่าสุนทรภู่เป็นมาบวชพระที่วัดเทพธิดาราม
อา ครับ
ตอนนี้เป็นสิ่งที่เราเสียใจจนทุกวันนี้ก็คือผมเรียนพี่แล้ว ตรงด้านซ้าย
เออๆ ครับ
ที่เป็นป้อมพระมหาการ
อา
เมื่อสมัยอโยธยาในกรุงศรีรัตนโกสินทร์รัชกาลที่หนึ่ง
อา
อพยพผู้คนมา
ครับ
มีทั้งคนจีนมีทั้งคนที่อพยพมาจากสมัย ปลายของเจ้าตากสิน
อา
รัตนโกสินทร์ตอนต้นน่ะพูดง่ายๆก็คือร.1ก็มาสร้างมารวมกันหมู่บ้านนั้นตอนนั้นพวกเรามีความสุขมาก
อา อา
มีทั้งวัฒนธรรมเดี๋ยวเอาด้านซ้ายก่อนนะ
อาได้
ทั้งวัดเทพปนัดดานี่นะมีลิเกคณะโบราณ
อืมๆ
สมัยนั้นนะ
อา
ก็ผมเรียนพี่เราลิเกตอนนั้นแล้วก็มีการเลี้ยงนกคู่
อา
แล้วก็มีไอ้สุดที่เป็นดาบทิ่มแทงใจเราที่สุด ตรงมีเลี้ยงนกคู่แข่งนกคู่ทั้งหลายแล้วก็มีวัฒนธรรมการสอนให้รำ
อืม
ในหมู่บ้านนั้นน่ะ แล้วก็มีจึงอีกอย่างหนึ่งที่มันติดพันมาจนยุคตอนนี้ขายดอกไม้ไฟ
ครับ
แล้วเรื่องนี้ที่ทางสมัยอัศวิน
ครับ
เขาก็บอกว่าดอกไม้ไฟนี่มันเป็นผิดกฎหมายเขาออกกฎหมายขึ้นมา
อา
เขาก็เลยเสร็จปุ๊บตอนนี้เขาก็บอกว่าสมัยพวกคนอโยธยาช่วงนั้นมา
อา
ประเทศไทยยังสน.ยังไม่เยอะกฎเกณฑ์ไม่ค่อยมากมาย
อา
ต่างก็มาตั้งรกร้างไว้
อา
เป็นก็เรียกว่าเวนิสตะวันตกพี่ไปดูในป้ายของชัชชาติเขียนไว้แล้ว
อา อา
ตรงหน้าป้อมหมากันเวนิสตะวันตกประเทศอิตาเลียนหมายถึงว่าอิตาลีหมายถึงว่าตรงนั้น เมื่อก่อนน้ำก็สะอาด
อา
มีการล่องเรือจากเนี่ยไปคลองโอ่งอ่างไปจนถึงสะพานพุทธแล้วมีการล่องเรือจากเนี่ยมีวานิชคนจีนคนไทยคนยุโรปมีก็ล่องเรือข้าวสารไปอยู่ตรงนู้นน่ะ
อืม ครับ
ไอ้ตรงพูดง่ายไปคลองบางลำพูออกแม่น้ำเจ้าพระยาเลี้ยวไปโบเบ้ทาวเวอร์นะออกไปทางนั้น
อาๆ
นะ
อา
แล้วก็พอเกิดจากมนุษย์ใจบาปมันก็ต้องมีคนดีคนไม่ดีในสังคมของ ที่ในหลวงรัชกาลที่ 9ท่านทรงตรัสไว้
อา
ถ้าคนไม่ดีมาปกครองเมื่อไหร่ ก็จะโกงกินคอร์รัปชัน คราวนี้เสร็จปุ๊บไอ้คนไม่ดีมันผสมอยู่กับคนดีเขาก็พูดไงดีว่าเขาก็ไปหลอกคนสมัยใหม่มาว่ามาเซ็ง
อา อา
พูดง่ายที่ดินแปลงนี้ตอนนั้นยังไม่มีกฎหมาย
เออ
ใครมาตั้งรกร้างก็ถือเป็นเจ้าของ
เออ
เสร็จก็นี่คนสมัยใหม่คนมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นก็ต้องการที่อยู่อาศัยมันก็บอกเซ็งเซ็งเสร็จปุ๊บ
อา อา
ทางไอ้นั่นทางเจ้าหน้าที่สมัย
อา
ก่อนไอ้ก่อนอัศวิน
อา
ไอ้ผู้ว่าจำลองหรือจำชื่อว่าคนสุขุมวงศ์อะไรเนี่ยหม่อมสุขุมวงศ์
อา อา
เขาก็ไปรื้อในแฟ้มเขาเป็นคนแรก ที่บอกจะเอาป้อมพระมหาการเนี่ย ไล่ชุมชนเก่าแก่เนี่ยให้ออกไปหมด เขาไปรื้อในแฟ้มตอนนั้นแล้วเขาคดีความก็ยุติเคาะสามไม้แล้วว่าให้คนละ800,000ให้คนละ600,000ทั้งหมดคนนั้นมันมีชื่อเดิมชื่อเดิมหมายถึงว่า คนที่มาสมัยช่วงสืบทอดมาตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์น่ะ
อา
ที่เข้ามาอาศัยตรงนั้น
อา
ก็บอกว่าผมถือกรรมสิทธิ์ก็เอาเป็นว่าตอนนี้โฉนดที่ดินน่ะเป็นชื่อของวัดของกทมแล้วไอ้ชื่อของวัด
อา อา
อยู่ก็เช่าเสร็จแล้วตอนนี้กทมไอ้ทางวัดก็อย่างผมเรียนที่แล้ว
อา
วัดก็มอบให้ วัดบอกดูแลไม่ทั่วถึงก็มอบให้กทม
อา
ชัชชาติแสลมอ่ะ
อา
ไอ้แต่ชัชชาตินี่ช่วงปลายตอนนี้ชาวชัชชาติมาสุขุมวนก็บอกว่าไปรื้อแฟ้มดูบอกว่า โฉนดแปลงนี้ เป็นของแปลงซ้ายกับแปลงขวาเนี่ย แปลงซ้ายเนี่ยตั้งแต่ที่แนวนี้นะ ไปถึงป้อมพระมหาการเนี่ย
อืม
เป็นของวัดเทพธิดาราม
อา
ก็ไปเอาไปขึ้นศาลให้ขับไล่พวกเขา
ครับ
ขับไล่พวกเขาเสร็จ ทางตอนนั้นกฎหมายมันยังไม่ยังไอ้ทักษิณจะมาแล้วตอนนั้นบ้านเมืองยังไม่วุ่นวาย
อา
เขาก็จ่ายเงินไปครบเรียบร้อยหมดแล้ว
อา
ใช่ครบเรียบร้อยเพราะเอิญเหมือนโชควาสนาทำให้พวกเขาอยู่จนถึงสมัยอัศวินช่วงปลายหมายถึงว่า
อา
บ้านเมืองมันเกิดความวุ่นวายขึ้นมาพวกเขาบอกเฮ้ยมันไม่มาสนใจแล้วว่า
อา อา
มันมาจ่ายค่าขนย้ายเราเรียบร้อยแล้วนะต้องกี่ร้อยคูหาเนี่ย
อา
จ่ายเสร็จแล้วมันอาศัยลูกมั่วก็คือพูดแปลภาษาบ้านเป็นนก300หัวก็คือ
อืม
ตอนนั้นมันอยู่ในชุมชนนั้นเหมือนศึกบางระจันน่ะเขา
อา
มีจำลองมา
อา
ก็เข้าข้างจำลอง
อา
มีสนธิมาก็เข้าข้างสนธิตอนนั้นบ้านเมืองกำลังวุ่นวายสมซุปเสบียงมีเทือกสุวรรณมีไอ้ทักษิณมาก็เข้าส่งเสบียงอาหารแล้วไปคนก่อม็อบ
อา อา เออ
แล้วช่วงของไอ้นั่นคนสุดท้ายก็คือ ไอ้ที่เป็นจุดไอ้เทือกสุวรรณมาก็ส่งม็อบอีกส่งม็อบเสร็จที่ตอนนี้คุณประยุทธ์
อา
ช่วงนี้เป็นช่วงที่จะขับไล่แล้ว
อา
อัศวินเอาจริงแล้วเพราะว่าทางคุณประยุทธ์บอกว่า
อา
รัฐประหารก็คือ
อา
ยุติความสงอะไรนะ ความขัดแย้งเขาก็จัดตั้งรัฐบาลของประยุทธ์เขาก็เลยอัศวินตอนนั้นเป็นผู้ว่าอยู่
อา อืม อืม
อัศวินก็ไปรื้อแฟ้มมาแล้วก็ไปเอาหนังสือไปหาพวกเขาเหมือนเดิม
อา
บอกว่านี่ พวกคุณจ่ายตังค์ไอ้จ่ายค่าขนย้ายคุณไปแล้วแล้วนี่บ้านมันสงบแล้วพวกคุณต้องออกไปแล้วพวกมันไอ้ประธานกบ มันหัวหมอ มันบอกว่า คนที่รับเงินไปทั้งหมดอ่ะ 90% น่ะ
อืม
มันมาเซ้งต่อคนรุ่นหลังแล้วคนรุ่นหลังมันไม่รู้เรื่องมันรับเงินค่าขนย้ายไปแล้วพูดง่าย มันจะไม่ยอมไป
อา
คนที่มารับเซ้งมันบอกผมไม่ถือกรรมสิทธิ์ไม่กรรมสิทธิ์ได้ยังไงเขาว่าไอ้คนพวกนั้นมันไปหมดแล้วบอกมันรับเงินแล้วมันก็ไปแล้วแล้วมันบ้านมันก็วุ่นวายแล้วคุณก็แล้วไอ้คนรุ่นต่อมานี่ก็
อา
นะ
อา
เราพูดแล้วเราจะร้องไห้คือบ้านผมเอง
ได้
แล้วไอ้คน
โอเค
แล้วอัศวินก็บอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกัน จ่ายให้ใหม่
ได้ เดี๋ยวผมขอตัวก่อน <chuckles> สวัสดีครับ
โชคดีครับ
ครับผมจะเดินทางครับ
ผมอยู่แถวนี้ถ้าว่างๆมาถามประวัติศาสตร์
ได้ครับได้ ครับสวัสดีครับ
นี่
ครับ
ในตอนนี้เป็นป้อมพระมหาการ
โอเค ครับ เดินต่อนะครับเมื่อกี้ฟังลุงเล่าเนาะก็โอ้โหแบบ แกเล่าได้เป็นฉากๆเลยเล่าจนร้องไห้เองเลยนะครับ เหมือนแบบอยู่ดีๆแบบ ตื้นตันอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้นะครับอันนี้ <chuckles> ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน <chuckles> อ่ะ ต่อครับต่อ จริงๆมันมีอีกหลาย ร้านหลายที่เลยนะ ใช่ ดร.สมชาย จดปลายเท้า <chuckles> ไม่ใช่คนละสมชายแล้ว <chuckles> จดปลายเท้ามันไม่ใช่ดร.สมชายเออ ใช่เมื่อก่อนตึกข้างๆตรงนี้ครับ ยังไม่มีอะไรกั้นแบบนี้นะแต่ว่าอาจจะกำลังเตรียมจะรื้ออะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นไปได้เป็นไปได้ นะครับก็ในที่สุดครับแล้วก็ เดินมาจนสุดทางแล้ว นะครับอีกนิดเดียวก็ข้างหน้าก็ เป็นโรงเรียนสตรีวิทย์แล้วนะครับผม นี่ครับ ดินสอ Art Gallery and Studio นะครับผมก็คือถนนดินสอนั่นเองนะครับ ถนนดินสอ sorry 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 โอเคก็อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ห้องอาหาร Sky High สบายๆเดินไปได้เรื่อยๆ นะครับผมจนตอนนี้ก็มาถึงที่นี่แล้วนะครับแต่คิดว่าคงต้องปิดรายการกันแล้วแหละ นะครับผม ยังไงครับก็ฝากเพื่อนๆครับฝากคุณผู้ชมครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วย นะครับผมช่องผมนะ TOZE เว้นวรรค CHANNEL นะครับผม แล้วก็จริงๆอยากจะฝากเพิ่มอีกช่องหนึ่งเป็นช่องที่เปิดเพลงเก่าก็คือช่องเปิดเพลงเก่าครับ PERDPLENGKAO นะเปิดเพลงเก่า นะครับ สวยมากๆพระอาทิตย์ใกล้ตกแล้ว นะครับเนี่ยครับภาพจะคมชัดแบบนี้แหละครับผม